สวัสดีครับท่านผู้ชม ครับวันนี้มีงานเข้าช่วงบ่ายนะครับ ก็มา เช็ค submerse ปรากฏว่าไม่ใช้งานไม่ได้นะครับ ขี้โคลนเข้าไปอยู่ใน ประมาณว่าใน submerse คงจะไม่ธรรมดานะครับดูจากท่อ ที่ ตั้งอยู่ตรงนี้นะครับ วันนี้เรากู้ขึ้นมา ครับได้กี่ท่อนนะครับมาดูกันนะครับ เจ็ดท่อนนะครับเจ็ดท่อนแล้วนะครับ เป็นท่อขนาดหนึ่งนิ้ว แล้วช่วงสุดท้ายก่อนจะถึง submerse จะเป็น นิ้วครึ่งนะครับ ครับเรา มาทำงานแบบฉุกเฉินนะครับวันนี้ จะกู้ submerse ขึ้นมา ก่อนพรุ่งนี้เราจะมาดูดล้างบ่อนะครับเนื่องจากถ้าจะดูดวันนี้ก็คงไม่เสร็จนะครับก็ คงจะได้ลง หินเกล็ดด้วยเนื่องจากมี ขี้โคลนที่เป็นสีขาวๆเหมือนปูนโดโลไมต์นะครับเข้าไปอยู่ในบ่อนะครับทำให้ submerse อุดตัน เกิดการช็อตไหม้ไปแล้วนะครับวันนี้เราจะกู้ขึ้นมา คงเหลือไม่เกินอีกประมาณหนึ่งท่อนหรือสองท่อนนี้คงจะ ขึ้นมาปากบ่อนะครับ ครับ submerse ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ดูขี้โคลนสีแดง ปะปนกับสีขาวกลายเป็นสีแดงนะครับออกเหลืองๆนะครับ ไม่น้อยเลยนะครับ นี้ submerse คงจะใช้งานไม่ได้แล้วนะครับ เนื่องจาก ตรวจดูระบบไฟแล้ว มีการช็อตรอบนะครับ ครับเราจะเอาไปวางไว้ วางไว้จุดใดจุดหนึ่ง ทางนี้ก็ได้ เนื่องจาก ช่างลง submerse ก่อนหน้านี้ต่อช่วงยาวนะครับ เป็น ท่อนหนึ่งนิ้วบวกกับนิ้วครึ่งนะครับ เป็นหกเมตรโดยประมาณนะครับ submerse คงจะเรียบร้อยนะครับ คงจะไม่โอเค ตรวจดูสายไฟก็โอเค ไม่เป็นไร ครับขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อย เราเคยดูล้างบ่อครั้งที่แล้วประมาณเกือบสองปีนะครับ ยังโชคดีนะครับ ได้นานอยู่นะครับ ไปครั้งหนึ่งแต่ไม่ได้ลงหินเกล็ดนะครับบ่อนี้ เป็น ใช้แบบเดิมซึ่ง การลงหินเกล็ดเพิ่งมา ค้นพบนวัตกรรมใหม่ เมื่อปีที่แล้วนี่เองนะครับปลายปีที่แล้ว ก็เป็นว่า งานนี้หินเกล็ดก็ต้องลงนะครับ เพื่อกันทรายกัน ขี้โคลนตัวนี้ ไม่ให้ลงไปในบ่อประมาณนี้นะครับ ครับวันนี้ช่วงเช้านะครับเราได้ขนเครื่องมือมาที่ปากบ่อ ที่เรียบร้อยนะครับวันนี้เราจะเอาหัวเลดลง เนื่องจากตะกอนดิน ซึ่งอยู่ในบ่อนั้นมีปัญหา ทะลุลงไป เหมือน เลนนะครับเหมือนเลน นะครับ ทำให้ กันทรุดลงไปเดี่ยวๆไม่สามารถจะกั้นทรายได้นะครับ กั้น ลักษณะเหมือนแป้งเหมือนโดโลไมต์ประมาณนี้นะครับ ซึ่งเวลา หนึ่งปีกว่าๆผ่านไปนะครับ เกิดปัญหาดูดตะกอนดิน ซึ่งคล้ายแป้งขึ้นไปที่แท้งน้ำด้านนู้นนะครับ ห่างประมาณหนึ่งร้อยเมตร เกือบ หนึ่งร้อยสามสิบเมตรประมาณนี้ไม่เกินนี้นะครับโดยประมาณ นะครับซึ่งระยะทาง เดินทางไปอย่างนี้ ตะกอนดินคล้ายโดโลไมต์ขึ้นไปอยู่ที่แท้งเป็นจำนวนมากนะครับ ซึ่ง โพรงใต้บ่อนี้ ประมาณสิบกว่าเมตรคงจะเป็นโพรงขนาดใหญ่พอสมควรเกิดขึ้นนะครับ ทำให้ น้ำ ไม่มีขึ้นมานะครับ submerse ถูก ตะกอนดิน แป้งเข้าไปอุดอยู่ในนี้นะครับทำให้การทำงาน ผิดปกติแล้วก็เงียบไปในที่สุดนะครับ เมื่อวานได้มาเจอ เจ้าของบ่อบอกว่า submerse ยังมีการทำงานอยู่ แต่พอผมมาถึงก็ปรากฏว่าเงียบไปแล้วนะครับ แสดงว่ามีปัญหาในตัวใบพัดแล้วก็ ทำให้ใบพัดติดแล้วก็มาอยู่ที่ submerse นะครับ submerse ตัวนี้ก็ ที่มอเตอร์ตรงนี้อาจจะมีปัญหาแล้วนะครับ ไม่สามารถจะทำงานได้นะครับ ตะกอนดินอยู่ในนี้คงจะเป็นจำนวนมากนะครับ ซึ่งอยู่ใน ตัว submerse นี้นะครับ ซึ่งเป็น แป้งคล้ายๆแป้งโดโลไมต์มาในรูปของน้ำ ละลายมาแล้วก็มา ตกตะกอนอยู่ในบ่อนะครับทำให้ submerse ไม่สามารถดูดน้ำขึ้นไปได้ มีแต่ตะกอนดิน แป้งขึ้นไปนะครับ วันนี้เราจะทำการดูดล้างบ่อพร้อมลงหินเกล็ดนะครับข้างบ่อนะครับทำให้ ตะกอนดินแป้งไม่สามารถเข้าไปในบ่อได้ ลักษณะคล้ายทรายนะครับ เหมือนเราทำอยู่ที่บ้านสูกหมูนะครับก็คล้ายๆแป้งเหมือนกันสูกหมู หนองหานนะครับอุดรธานีนะครับเราจะต้อง ทุบตรงนี้นะครับ ทุบข้างบ่อตรงนี้นะครับ แล้วก็จะลงหินเกล็ด พร้อมกับการดูดไปในตัวนะครับ จนกว่าน้ำจะใสนะครับ ดูดตะกอนดินที่เป็นแป้งขึ้นมาแล้วก็หินเกล็ดลงไปบริเวณนี้นะครับตรงนี้เราจะทุบ แล้วก็ดูดขึ้นไปนะครับ แล้วก็หินหิน หินเกล็ดก็จะทยอยลงไป แทนที่ แป้งที่เป็นคล้ายโดโลไมต์นะครับเหมือนกับเรา กันทรายประมาณนี้ คล้ายๆกันนะครับ เราก็จะดำเนินการ ในขั้นตอนต่อไปนะครับ ครับช่วงนี้เราทุบคอนกรีตนะครับซึ่ง ไม่สามารถจะทุบ อ้อม ท่อหกนิ้วได้นะครับปากบ่อหกนิ้วได้ต้องทุบบริเวณกว้างออกถึงจะทุบอ้อมได้นะครับ ซึ่ง มีความหนาถึงสิบเซนนะครับ ทุบออกเพื่อที่จะเอาหินเกล็ดลงนะครับ ห่างจากปากบ่อประมาณ สามสิบเซนเป็นอย่างน้อยนะครับ คาดว่าช่างนองคงจะเอาออกหมดนะครับดูนี้ ให้ออกง่ายๆนะครับ เพื่อที่จะ เติมหินเกล็ดลงไปนะครับ เหมือนกับทุบคอนกรีตบ้านดีๆนี่แหละครับอันเดียวกันนะครับ ครับต้องทุบนะครับ ไม่ใช่ลาดแบบ พอแล้วแล้วนะครับ คอนกรีตตรงนี้ลาดแบบมาตรฐานสิบเซนเลยนะครับ ดี ดียังอาจจะไม่เป็นปูนซีเมนต์ปอร์ตแลนด์นะครับคงจะเป็นปูนยี่ห้ออื่นนะครับ ก็ทุบง่ายหน่อย ครับ เจอจะเฉพาะพื้นที่เป็นดินนะครับวันนี้มาเจอ หมูหินนะครับซึ่งเป็นคอนกรีตหนาสิบเซนนะครับก็ ต้องเอาออกใช้เวลานานพอสมควรนะครับ สำหรับ ลงไปเพื่อปฏิบัติงานในการ เติมหินเกล็ดลงไปกัน ดินนะครับซึ่งมีลักษณะคล้ายแป้งนะครับสีขาวนะครับโดโลไมต์ประมาณนี้ปูนขาวประมาณนี้ นะครับซึ่ง ทำให้ บ่ออุดตันนะครับแล้วก็ซับเมิร์ดดูดขึ้นไปนะครับบนแทงเป็นปริมาณ ไม่น้อยกว่าหนึ่งคิวที่แทงเมื่อวานนี้เจ้าของบ่อกับทีมงานได้ล้างเอาเองนะครับ ไปดูไม่น้อยนะครับบนแทงใช้ไดโวสูบดูดออก ข้างล่างนี้เป็นโพรงขนาดใหญ่พอสมควรนะครับ งั้นช่วงแรกเราเอา ให้เจ้าของบ่อสั่งหินมาสองคิวก่อนนะครับ เพื่อดูว่า จะพอหรือไม่นะครับถ้าเอาคิวเดียวเดี๋ยวเกิดไม่พอ อย่างน้อยคงเป็นสองคิวนะครับเราจะเอาเติมลงมาให้เต็ม เพื่อกันไม่ให้ ตะกอนดินที่เป็นแป้งเข้าไปในบ่อได้นะครับ ซึ่งเราเคยทำสำเร็จมาแล้ว ครับคอนกรีตออกหมดเกลี้ยงนะครับ พร้อมที่จะ เอาหินเกล็ดใส่นะครับ แต่ตอนนี้เราต้องดูดน้ำ ขึ้นมาพักไว้ใช้ก่อนตอนนี้น้ำไม่มีใช้เลยนะครับจะต้องดูดเอาน้ำ ที่อยู่ข้างบน คาดว่าจะมีน้ำใสอยู่ ระดับประมาณ แปดถึงสิบ เมตรโดยประมาณนะครับ เอาหย่อนลงได้เลย เราจะเอาน้ำมา สำรองไว้นะครับ ใส่ถังไว้ เนื่องจากน้ำที่แท้งก็หมดมีแต่ขี้เลนนะครับ หัวดูดนิวซูเปอร์พร้อม หัว เลดนะครับใช้เลดตรงวันนี้ เพื่อจะเอาตะกอน แป้งนะครับเป็นดินแป้ง ละเอียดคล้ายดูโลไม้ คล้ายปูนขาว มานี้นะครับเราจะเอา น้ำขึ้นมาเพื่อ ให้น้ำลงที่ กันทรุดข้างๆกันทรุดนี้แล้วจะ ทำให้กันทรุดข้างๆกันทรุดตัวนี้เป็นรู ซึ่งเป็นรูเดิมที่ ทีมงานเจาะบาดาลไว้นะครับเราจะเอา น้ำใส่ตรงนี้ น้ำก็ ดินตรงแถวนี้ก็จะยุบตัวลงไปโดยอัตโนมัตินะครับ เรามาติดตามชมกันในช่วงต่อไปนะครับ ครับลงหัวดูด ที่ระดับประมาณสิบเก้าเมตรโดยประมาณนะครับ แล้วก็เราจะเอา น้ำเพื่อมา ไว้ใช้สำรองไว้ใช้ตรงนี้ นะครับ แล้วก็จะเอา น้ำมาเติมลงที่ข้าง บ่อตรงนี้ด้วยนะครับ จะให้ ตะกอนดิน ยุบตัวลงไปแล้วก็ หินเกล็ดจะลงไปแทนที่นะครับ เตรียมไว้รอหินเกล็ดจากตลาดนะครับ ทีนี้เจ้าของบ่อกำลังไป สั่งหินเกล็ดนะครับ รอสักหน่อย นะครับ นี่เทสน้ำนะครับ น้ำมาใส่ เพื่อไว้ใช้เนื่องจากน้ำ ในบ่อเรา มาใช้ในช่วงแรกจะได้เพราะว่าน้ำจะใสนะครับ ครับเรา เตรียมพร้อมนะครับ ข้างบ่อข้างกันทรุด เตรียมที่จะลงหินเกล็ดนะครับหินเกล็ดกำลังเดินทางมานะครับ เราจะทำความสะอาดแล้วก็ ให้ดินแถวนี้ แน่นนะครับเอาน้ำราดลงไป ให้มี ช่องว่างให้ได้มากที่สุดนะครับ แล้วหินเกล็ดจะได้ลงง่ายๆ ครับยังมีหินด้วยเป็นก้อน ตรงมุมนี้ นะครับ เดี๋ยวเราเอาแป๊บมากระแทกสักหน่อย ให้ แตกแล้ว เออ ค่อยๆลงไปแล้ววันนี้เราเตรียมพร้อมนะครับ พร้อมที่จะลงหินเกล็ดแล้วก็ จะดูดในระดับลึกลงไปเรื่อยๆ ตอนนี้เอาน้ำขึ้นมา อ่าพร้อมนะครับเตรียมไว้สำรอง ในการดำเนินการ ดูดล้างบ่อต่อนะครับ ทีนี้เรา เคลียร์พื้นที่ทำความสะอาด ให้หินเกล็ดลงง่ายๆประมาณนี้นะครับ ทีนี้น้ำเริ่ม จะ ค่อยลงนะครับเนื่องจากอยู่ที่ระดับประมาณเก้าถึงสิบเก้าเมตรโดยประมาณนะครับ น้ำในระดับนี้มา ไกลสำรองก่อน ถ้าลงไปลึกก็จะดูดตะกอน ดินแป้งขึ้นมา ซึ่งจะเป็นปัญหา บ่อจะซุด ยุบตัวลงไปอีก นะครับเราก็รอหินเกล็ดก่อน ให้หินเกล็ดลงไปแล้วก็จะเริ่มดูดไปพร้อมๆกันนะครับ เอาหินเกล็ดมาเติมลง ให้เต็มนี้ก่อนแล้วก็จะดูดไปพร้อมๆกัน ครับ ครับหินเกล็ดมา ถึงพอดีแล้วครับเราเอาหินเกล็ดมาใส่ ด้านนอก เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แต่ยังรอการทรุดตัวของหินเกล็ดรอบบ่อนะครับเนื่องจากเรายังไม่ได้ดูดตะกอนดินที่อยู่ก้นบ่อขึ้นมานะครับ ซึ่งจะดูดเมื่อสักครู่นะครับประมาณห้านาทีที่ผ่านมานะครับ ก้อนดินยังไม่ขึ้นมา ทยอยทรุดตัวลงไปแล้วนะครับ มีการทรุดตัว เมื่อยุบตัวลงไปเราก็เติมเรื่อยๆนะครับ เติมเรื่อยๆจนกว่า น้ำจะใสแล้วก็ไม่มีการยุบตัวเกิดขึ้นอีกนะครับ อันนี้น้ำยังมีสีเหลืองๆนะครับ น้ำสีเหลือง เมื่อหมดน้ำสีเหลือง คราวที่แล้วจะเป็นสีขาวนะครับจะเป็นน้ำแบบ ผสมแป้งประมาณอย่างนี้จะมีสีขาว ขึ้นมาแต่ตัวนี้มีตะกอนดินสีออกเหลืองๆแดงๆปะปนทำให้เกิดเป็นสีออกเหลืองๆนะครับ ยังไม่เกิดเป็นสีขาวนะครับ ตอนนี้ปัญหา อยู่ในบ่อนี้เป็นโพรง คาดว่าไม่น้อยนะครับ เนื่องจากสูบตะกอนดินขึ้นไปอยู่บนแท้ง ระยะทางประมาณร้อย ร้อยยี่สิบเมตรโดยประมาณนะครับอยู่ไปไว้แล้วก็ เห็นว่าตะกอนดินไปอยู่เต็มแท้งนะครับ ไม่น้อยกว่าสองถึงสามไอ้หนึ่งถึงสองคิวโดยประมาณนะครับ นี้เราจะอัดหินลงไป จนจะจนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงน้ำใสนิ่งนะครับ ไม่ขาวไม่แดงไม่เหลืองนะครับเราใสนิ่งนะครับ ไปเรื่อยๆเดี๋ยวคู่เราจะต่อท่อลงไปอีกนะครับเพื่อเอาตะกอนดินในระดับลึกลงไปอีก ครับขณะนี้เราดูที่ระดับประมาณ สามสิบเก้าจุดห้า นะครับ สามสิบเก้าเมตรครึ่งประมาณนี้นะครับ ซึ่ง ส่วนที่ก้นบ่อพอดีนะครับ ซึ่งก้นบ่อมีขนาดเล็กลงนะครับประมาณนิ้วสองเสียบลงไปนะครับ ครับ submerse ตัวใหม่มาแล้วนะครับ มาอยู่นี้นะครับเป็น submerse ขนาดแรงครึ่งนะครับยี่ห้อ ควายเหล็กประมาณนี้นะครับ ก็เป็นว่า เอาตัวใหม่ลงนะครับ ตัวนั้นเกิดปัญหาไม่ทำงานให้แล้วนะครับ รอเวลานะครับรอเวลาดูดล้างบ่อให้เสร็จ นะครับคงจะเป็นช่วงเย็นๆนะครับ ครับน้ำได้เริ่มเปลี่ยนแปลงนะครับ ไป อยู่ที่ระดับประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับน้ำเริ่มใสนะครับ ดูจาก ปากบ่อนะครับ ดูจากปากบ่อนะครับ ดูด้วยสายตาก็โอเคแล้วนะครับ น้ำได้ใสที่เรียบร้อยนะครับ งานนี้ก็เป็นว่าสำเร็จไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เหลือการต่อเชื่อมต่อกลับคืนนะครับลง submerse แล้วก็ทดสอบ submerse แล้วก็โอเค อันนี้ พื้นเราก็เอาหินเกล็ดมาใส่ ให้ แบบ ดูน่าดูประมาณนี้นะครับพื้น จะได้ไม่มีดินเข้ามาประมาณนี้ เราก็ ดูทดสอบอีกสักประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับแล้วก็จะได้เอาหัวดูดของเรา ถอนขึ้นมานะครับ แล้วก็จะได้เอา ระดับนี้คือเราเอามาใส่กันชุดสี่นิ้วประมาณห้าสิบเซนตัวนี้เราจะได้ถอดออกนะครับ ซึ่ง การเอามาใส่เพื่อป้องกันไม่ให้ตกลงไปในบ่อ ไม่ให้หินเกล็ดตกลงไปในบ่อนะครับ บ่อนี้เป็นบ่อขนาดห้านิ้วก็ รู้สึกจะเบียดสักหน่อยนะครับไม่ได้มาตรฐานเท่าไหร่นะครับก็ถือว่างานสำเร็จนะครับน้ำใสนะครับ เรากันฝุ่นแป้งที่เป็นคล้ายๆแป้ง โดโลไมต์นะครับปูนขาวประมาณนี้ให้น้ำได้ใสขึ้นมา เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับตอนนี้ ครับ submerse ตัวใหม่ ลงบ่อนะครับ พอดีพอดีกับท่อไอ ท่อกันทรุดขนาดสี่นิ้วนะครับ เบียดเบียดก็เบียดพอดีนะครับ มีการโหลดจากนิ้วครึ่งมาเป็นนิ้ว นะครับมาเป็นหนึ่งนิ้วนะครับ ครับ submerse ทำงานเป็นที่เรียบร้อยนะครับ รอน้ำใสนะครับซึ่งตอนนี้มีน้ำออกสีเหลืองๆเนื่องจากอยู่ในท่อเป็นท่อเดิมจะมี ตะกอนดินติดอยู่ข้างๆนะครับอยู่ในในท่อนะครับ ซึ่งจะต้องโดนล้างออกสักระยะหนึ่งก็จะ ค่อยเริ่มใสนะครับ แต่ไม่รู้ว่าน้ำจะได้กี่นาทีนะครับตอนนี้เรามา ชมกันนะครับ ผ่านไปแล้วประมาณหนึ่งนาทีนะครับ ค่อยเริ่มเปลี่ยนแปลง นะครับเริ่มใสห้าสิบห้าสิบนะครับ เป็นปั๊มขนาดประมาณแรงครึ่งนะครับ ของควายเหล็กนะครับ เริ่มใสขึ้นเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามรับชมมาโดยตลอดนะครับ วันนี้เราก็เป็นอันว่าเอาหินเกล็ดลง เพื่อกันตะกอน แป้งนะครับซึ่งเป็นคล้ายๆโดโลไมต์คล้ายปูนขาว ได้สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่าน มาณโอกาสนี้ขอบคุณครับ